สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Tantawan Tarot กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็มาทำ Pick a Deck นะคะ ให้กับทุกคนได้เลือก อีกเช่นเคยสำหรับวันนี้นะคะทำ Pick a Deck ในหัวข้อ เขาคนนั้นของคุณนะคะ รักจริงหวังแต่งกับคุณหรือเปล่านะคะ ที่คุยคุยกันอยู่จีบกันอยู่เนี่ยชอบกันมาตั้งนานเนี่ยเขารักจริงหวังแต่งกับคุณหรือไม่นะคะ วันนี้ก็มีตัวเลือกมาให้เลือกทั้งหมด 3 กองด้วยกันนะคะ อันนี้กองที่ 1 สีเขียว กองที่ 2 สีออก ชมพูชมพูพีชนะคะ กองที่ 3 เป็นออกสีน้ำเงินกองนี้นะคะทำจิตใจให้สงบนะคะ แล้วก็เลือกกองไพ่เลยค่ะ ค่ะ หวังว่าทุกคนคงเลือกกันได้แล้วนะคะ ก็จริงๆก็อยากเลือกนะคะ แต่ว่าไม่มีคู่ก็เลยไม่รู้จะเลือกทำไมนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นหัวข้อก็คือคนที่มีคนคุยหรือมีคนชอบหรือว่ามีแฟนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่า คนคนนี้เขารักจริงหวังแต่งหรือไม่นะคะ ไปดูสำหรับตัวเลือกที่ 1 กันค่ะ เก็บตัวอื่นก่อน ค่ะ ขออนุญาตดูพลังงานของเพื่อนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ พลังงานโดยรวมของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับเพื่อนที่เลือกไพ่กองที่ 1 โอ๊ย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 ขอโทษค่ะ ไพ่ร่วงกระจัดกระจาย พลังงานโดยรวมนะคะ 4 ดาบ เดท 6 ไม้เท้า 8 ดาบ 9 ดาบ ใช่ไหมคะ ค่ะ พลังงานโดยรวมของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่ 1 ไม่ค่อย จะโอเคสักเท่าไหร่นะคะ บางคนนะคะมีการจบ กับความรักในครั้งเก่า หมาดๆนะคะ เพิ่งจะเดินจากมาได้เลยนะคะ ก็ยังรู้สึกเสียใจทุกข์ใจนะคะ ยังเครียดยังวิตกกังวล ยังไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น ยังอยากอยู่นิ่งๆ ยังไม่พร้อม ที่จะ move on ด้วยซ้ำนะคะ บางคนยังรู้สึกอยากปิดหูปิดตา แล้วก็อยากอยู่นิ่งๆ ไม่อยากพบปะผู้ใดนะคะ อยากจะเดินเข้าป่าอะไรประมาณนี้ สักวันฉันจะเดินเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณรู้สึกประมาณนั้นเลยนะคะ แต่ว่าบางคนก็ move on ได้แล้วนะคะ ถึงขนาดรู้สึกว่า เอ้ย เลิกปุ๊บ มีคนใหม่เข้ามาปั๊บนะคะ เป็นคน รูปหล่อรูปงามนะคะ เป็นคนที่คุณรู้สึกถูกชะตา ถูกใจแบบ เลิกกับคนนี้ปุ๊บเจอคนใหม่แล้วก็ spark ปั๊บประมาณนี้ก็มีค่ะ มีพลังงานประมาณนี้นะคะ แล้วขออนุญาตดูพลังงาน ของ เขาดีกว่านะคะ ตอนนี้คนคนนั้นของคุณนะคะ พลังงานของเขาเป็นยังไงนะคะ พลังงานของเขาที่คิดกับคุณนะคะ เป็นอย่างไรคะ ขอดูพลังงานคนคนนั้นของคุณหน่อยค่ะ The High Priestess นะคะ The Moon Nine of Wands Queen of Cups 8 ไม้เท้า พลังงานของเขาที่รู้สึกกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนลึกลับ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่น่าค้นหา แล้วก็บางครั้งนะคะ เขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างฮอต มีคนเข้ามาจีบหลากหลายนะคะ เป็นคนที่ช่างเลือกนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ เขาเหมือนเขาจะไม่ค่อยเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจคุณสักเท่าไหร่นะคะ เขารู้สึกว่าคุณจะต้องมีอะไรปิดบังแล้วก็แอบซ่อนเขาไว้แน่ๆ หรือบางครั้งเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณน่ะต้องมี ตัวคุยตัวเลือกเยอะแยะมากมายอะค่ะ เขารู้สึกประมาณนั้นนะคะ คนคนนั้นของคุณนะคะ ค่ะ ขออนุญาตดูพลังงานระหว่างคุณกับเขานะคะ ตอนนี้พลังงานระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เป็นยังไง ความรักของคุณและเขา หรือที่คุณคุยกันอยู่เนี่ย มันมี ความคิดเห็นที่มันตรงกันไหมคะ พลังงานของคุณและเขาเป็นอย่างไร 6 ไม้เท้านะคะ 10 เหรียญ 5 เหรียญ The Lover โอ้ย ขออนุญาตสับใหม่เนาะ เมื่อกี้มาได้2ใบ Strength นะคะ อันนี้เป็นพลังงานของคุณและเขานะคะ คุณและเขานะคะ มองว่า คุณและเขามีความรักให้กันและกันนะคะ มองว่าถ้าคุณและเขานะคะ คบกันมันจะสามารถไปได้สวยนะคะ จะทำให้ชีวิตครอบครัวของคุณนะคะ Happy Ending นะคะ แล้วก็ สามารถไปถึงจุดสูงสุดก็คือการครองรักกันเป็นคู่รักกันนะคะ แต่ในระหว่างทางนะคะ คุณและเขาก็รู้สึกว่ามันมีปัญหา มีอุปสรรค มีสิ่งต่างๆเข้ามา สร้างความท้าทายให้มันดูยากยิ่งขึ้นลำบากยิ่งขึ้นในระหว่างทางในระหว่างที่คุณคบกันนะคะ มันก็จะมีปัญหาต่างๆเข้ามานะคะ โดยเฉพาะปัญหาในเรื่องของความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ หรือในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ ที่คุณและเขานะคะ อาจจะ มีฐานะไม่เท่าเทียมกัน หรือมีหน้าที่การงานไม่เหมือนกัน หรือมีการเลี้ยงดูตั้งแต่เด็กที่ไม่เหมือนกันนะคะ ในเรื่องของด้านความแตกต่างระหว่างคุณและเขานะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณและเขาที่เวลา เจอกันคุยกันวางแผนให้กันและกันค่ะ แล้วตามหัวข้อเลยค่ะ เขาอะค่ะรักจริงหวังแต่งหรือเปล่านะคะ ขอดูหน่อยค่ะ ว่าเขาเนี่ยรักจริงหวังแต่งหรือเปล่านะคะ ก็เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย อย่าจริงจังซีเรียสไปนะคะ เป็นการเลือกไพ่ขำๆฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ แล้วเขาเนี่ยรักจริงหวังแต่งกับคุณหรือเปล่าคะ มาดูหน่อยค่ะ 7เหรียญ 5ดาบ The World 9เหรียญ Ace of Cups เขารักจริงหวังแต่งกับคุณนะคะ คนคนนี้นะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยคือสิ่งที่สวยงามในชีวิตเขา คุณมาเติมเต็มในชีวิตเขา แล้วก็คุณเนี่ย คือสิ่งที่เขาอยากจะเริ่มต้นนะคะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นครอบครัวหรืออะไรก็ช่าง เขาอยากจะทำสิ่งดีๆให้คุณนะคะ ทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจที่มีเขาเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่ตอนนี้เขากำลังประสบปัญหาในเรื่องทางการเงินหรือการทำงานหรือเพื่อนร่วมงานหรือระหว่างทางของเขาเนี่ยมันไม่ได้ smooth happy ตรงตามที่เขา plan ไว้สักเท่าไหร่นะคะ เขาก็เลยยังสะดุดอยู่นะคะ แต่ในความคิดของเขาเนี่ยคุณนี่แหละค่ะคือคนที่เขาต้องการที่จะแต่งงานด้วยแล้วก็อยู่ด้วยนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับเพื่อนที่เลือกไพ่กองที่1เย้ เก็บค่ะ happy เราต้องรีบเก็บเปิดเพิ่มอย่ามันจะเปลี่ยน <laughs> ค่ะ มาดูคนที่เลือกไพ่ตัวเลือกที่2กันนะคะ ตัวนี้ค่ะ ขออนุญาตดูพลังงานโดยรวมของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2กันนะคะ ว่าพลังงานโดยรวมของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง 7ถ้วย King of Wands Knight of Wands 5ดาบ The Tower โอ้ย ขอโทษค่ะ พลังงานของเพื่อนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ คุณเป็นคนช่างคิดช่างฝันช่างมโน <laughs> อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของความรัก อาจจะเป็นหลายๆเรื่องรวมกันนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะนะคะ เป็นคนที่พราวนะคะ เป็นคนที่ เจอ คนมากหน้าหลายตาในที่ทำงานนะคะ ก็ตัวเลือกเยอะนั่นแหละค่ะ แล้วก็พลังงานบางคนนะคะ คุณก็ เป็นคนที่ดุดันตรงไปตรงมานะคะ เป็นคนที่เคยประสบปัญหา ในการ ถูกเทอย่างกระทันหัน ถูกเทแบบไม่ทันตั้งตัวแบบรักๆกันอยู่ แล้วก็โชะ ล่วงลงมาพังทลายเหมือน The Tower อันนี้นะคะ เหมือนกำลังจินตนาการ กำลังมโนปีหน้าจะแต่งงาน มโนว่าจะสร้างบ้านร่วมกัน จะมีลูกมีเต้าอะไรเงี้ย อยู่ดีๆก็ถูกทิ้งลงกลางทางนะคะ แล้วก็ไปกระโดดตึกซะอะไรประมาณเนี้ย ไม่ใช่นะคะ อันนี้มันแค่รูปภาพในไพ่นะคะ คือคุณถูกทิ้งกลางอากาศประมาณนี้เลยทีเดียวค่ะ ก็เป็นพลังงานประมาณนี้นะคะ ค่ะ ขออนุญาตดูในเรื่องของพลังงานของเขาที่มีต่อคุณหน่อยค่ะ และพลังงานของเขาที่มีต่อคุณล่ะคะเป็นอย่างไร พลังงานของเขาที่มีต่อคุณเป็นอย่างไรคะ พลังงานของเขาที่มีต่อคุณนะคะ The Magician Temperance The Fool King of Wands แล้วก็ The Hierophant นะคะ พลังงานที่เขามีต่อคุณนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งฉลาดรอบรู้นะคะ เดินทางเก่งท่องเที่ยวเก่ง เป็นคนรักอิสระไม่สนใจใครนะคะ เป็นคนที่ balance กับสิ่งต่างๆรอบตัวได้ดีนะคะ เป็นคนจิตใจดีมีเมตตา เป็นคน ชอบช่วยเหลือ ชอบสั่งสอนนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในหน้าที่การงาน เป็นคนที่น่าเคารพ น่าเกรงขาม น่ายกย่อง โอ้ เขามองคุณ perfect มากเลยนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ เขาก็อาจจะรู้สึกว่าคุณน่ะนิสัยแบบแมนๆเตะบอลก็เป็นได้ คือไม่ได้มีความอ่อนหวานอ่อนช้อยสักเท่าไหร่นะคะ คุณเป็นคนที่ เก่งพอตัวนะคะ เขารู้สึกกับคุณประมาณนี้ค่ะ เขามองคุณเป็นคนประมาณนี้ แล้วมาดูกันต่อค่ะว่า พลังงานโดยรวมระหว่างคุณกับเขาล่ะคะ คุณกับเขาพลังงานเป็นอย่างไรนะคะ มีการ คุยสื่อสารอะไรกันไว้บ้างในเรื่องของความรักนะคะ พลังงานของคุณและเขาล่ะคะเป็นอย่างไร 5 เหรียญ Queen of Wands 9เหรียญ 7เหรียญ 4ไม้เท้า พลังงานระหว่างคุณและเขานะคะ เขาก็มองว่าอย่างที่บอกนะคะ เขามองว่าคุณอะสวยรวย perfect นะคะ แล้วก็เขามองว่าเขาอะต่ำต้อยด้อยค่านะคะ ไม่ค่อยจะเพียบพร้อม ไม่ค่อยจะคู่ควรกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเผด็จการนะคะ ชอบสั่งเขา ชอบแบบบังคับเขาทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยอาจจะให้ความสุขคุณได้ไม่มากพอนะคะ ถ้าเทียบกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่นะคะ สมมุติว่า คุณอยากได้อะไรคุณสามารถเอาเงินตัวเองเนี่ยซื้อได้เลย แต่สำหรับเขาเนี่ยถ้าคุณอยากได้อะไรเขาไม่สามารถหาให้คุณได้ทุกสิ่ง เพราะว่าเขามีไม่เท่าคุณนะคะ แต่ว่าในความรู้สึกลึกๆของคุณและเขานะคะ ก็ยังมีการวางแผนที่จะสร้างอนาคตร่วมกันนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองอ่ะก็ไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่คุณมีเหนือกว่าเขาเก่งกว่าเขามีมากกว่าเขาเนี่ยมันจะทำให้ความรักของคุณและเขานะคะมันลดน้อยลง คุณยังมองว่ามันยังมีโอกาสพัฒนาไปถึงขั้นที่จะอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวกันได้นะคะ อันนี้พลังงานของคุณและเขาที่ คิดไว้ด้วยกันค่ะ ค่ะ มาดูกันค่ะว่า เขาเนี่ยรักจริงหวังแต่งกับคุณหรือเปล่านะคะ รักจริงหวังแต่งไหมล่ะคะ ขอดูหน่อยค่ะ วาดฝันไว้แล้วล่ะ จริงๆอะรักจริงหวังแต่งหรือเปล่า โอ้ my god 7 ไม้เท้านะคะ Ace of Cups นะคะ Queen of Wands King of Wands 8ถ้วยนะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะ ขออนุญาตขยายใบนี้หน่อยค่ะ ใบสุดท้ายว่า คืออะไร ขอเปิดเพิ่ม2ใบค่ะ รักจริงหวังแต่งไหมคะ รักจริงหวังแต่งหรือเปล่า ค่ะ คนคนนี้ของคุณนะคะ เขายังมองว่าในเรื่องของเรื่องการแต่งงานนะคะ เขายังไม่ได้คิดไกลขนาดนั้นนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะยังจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆในชีวิตนะคะ เพื่อจะให้ก้าวผ่านไปเป็นคนที่ดี คนที่เพอร์เฟกต์ คนที่เพียบพร้อมที่จะเคียงข้างคุณหรือไปอยู่ใกล้ๆคุณนะคะ แล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยมั่นคงในชีวิต ได้นะคะ คนคนนี้นะคะก็เลย พยายามทำสิ่งต่างๆมากมายก่ายกองนะคะ แล้วก็จนบางครั้งอ่ะเขารู้สึกว่าเหนื่อยแล้วเขาก็ท้อนะคะ เขายัง ไม่กล้าฟันธงนะคะ ว่าคุณคือตัวจริงในชีวิตเขาหรือเปล่านะคะ แต่ตอนที่คุณกับเขาคุยกันมันมีถึงวาดฝันการที่จะใช้ครอบครัวร่วมกันนะคะ แต่ว่า ในโดยส่วนตัวของเขาคนเดียวที่เขาคิดเนี่ย เขายังไม่กล้าฟันธงถึงจุดนั้นว่าเขาจะรักจริงหวังแต่งกับคุณเนี่ยเมื่อไหร่นะคะ เขายังไม่กล้าคิดไกลขนาดนั้น เอาเป็นว่าเขาอะอยากจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดก่อนนะคะ ถ้าวันนี้เขาทำได้ดีวันข้างหน้ามันก็ไม่พ้นที่คุณและเขาจะได้แต่งงานกันอย่างแน่นอนค่ะ ขอเอาใจช่วยนะคะ เพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกกองที่2ค่ะ ค่ะ มาดูตัวเลือกที่3กันนะคะ สีน้ำเงินอันนี้ค่ะ ขออนุญาตดูพลังงานของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่3แป๊บหนึ่งนะคะ ว่าพลังงานโดยรวมของเพื่อนกลุ่มนี้เป็นอย่างไรบ้าง The Sun 5 ดาบ King of Cup 9 ดาบ แล้วก็ 10 เหรียญ พลังงานของเพื่อนกองที่3นี้ค่อนข้างหลายพลังงานเลยทีเดียวนะคะ ขออนุญาตแป๊บนึงค่ะ บางคนนะคะก็มีพลังงานของครอบครัวที่มีความสุขนะคะ พลังงานที่ มีความพอใจในที่ตัวเองเป็นอยู่นะคะ เป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตา แล้วก็มองเห็นหนทางในการดำเนินชีวิตอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็บางพลังงานนะคะ ก็เป็นพลังงานที่รู้สึกเหนื่อยล้าอยากจะวางลงนะคะ แล้วก็ รู้อยากพักเครียดนะคะ อึดอัด แล้วก็ รู้สึกว่าสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังไว้เนี่ยมันมาช้าเหลือเกินนะคะ แต่ก็ต้องพยายามดิ้นรนต่อสู้เพื่ออนาคตนะคะ ก็มีหลายพลังงานที่แทรกเข้ามาค่ะ เพื่อนๆกลุ่มนี้ บางครั้งอาจจะสับสนนะคะว่าฉันจะต้องทำอะไรยังไงนะคะ ประมาณนี้ ค่ะ มาดูกันค่ะ แล้วพลังงานของคนนั้นของคุณล่ะคะ เป็นอย่างไรตอนนี้ พลังงานคนของคุณเป็นอย่างไรคะ เขาคิดแล้วก็รู้สึกอะไรกับคุณอยู่นะคะ ตอนนี้พลังงานคนนั้นของคุณ The Chariot นะคะ King of Cups The Magician King of Pentacles คนคนนั้นของคุณนะคะ King of Wands นะคะ พลังงานของคนคนนั้นของคุณนะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยอยู่ไกลกับเขานะคะ มีสิ่งต่างๆที่แตกต่างกันอีกแล้ว มองว่าคุณเป็นคนเก่งฉลาด มั่นคง ดุเดือด ดุดัน เป็นผู้นำ ไม่มีความเป็นผู้ตามเลยค่ะ คุณคือนักรบไหมคะ หรือไม่คุณก็เป็นแบบ ผู้บริหารนะคะ เป็นเจ้าของกิจการ เป็นชาวต่างชาติ คุณเป็นคนที่แบบ เกิดมาเพื่อจะเป็นผู้นำอะค่ะ เป็นแบบ ยศ ร้อยอัพขึ้นไปอะค่ะ ประมาณนี้ คุณแบบ แข็งแกร่ง เขารู้สึกว่าคุณนี่เกินเทียมทานมากๆนะคะ อันนี้ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เกินเทียมทานมากๆค่ะ ยศถาบรรดาศักดิ์มาเพียบนะคะ คุณเป็นใครกันนะ ค่ะ มาดูกันนะคะว่าแล้วพลังงานของคุณและเขานะคะ เวลาอยู่ด้วยกันเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานของคุณและเขาเวลาอยู่ด้วยกันเป็นอย่างไรกันคะ คุณและเขาเวลาอยู่ด้วยกันพลังงานเป็นอย่างไรคะ Temperance 4ถ้วย 8ถ้วย Hangman 3ดาบ พลังงานของคุณและเขานะคะ มันเหมือน อาจจะ เป็นในเรื่องของ มีการกีดกันจากทางครอบครัว หรือไม่ก็มีการถูกคำสั่งจาก ผู้ที่มีอำนาจกว่า เหนือกว่า ใหญ่กว่า ทำให้คุณและเขานะคะ ต้องห่างกันนะคะ ไม่ได้พบกัน แล้วก็คุณและเขาเนี่ยเกิดการรอคอยนะคะ ทุกข์ใจเสียใจทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ รู้สึกทุกข์ใจแล้วก็เสียใจนะคะ แต่คุณกับเขานะคะ ก็ยังรู้สึกว่าจะรอคอยซึ่งกันและกันนะคะ เนื่องจากว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในครอบครัวหรืออะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้น จึงทำให้คุณและเขานะคะ ต้อง แยกทางกันจากกัน พลัดพรากจากกันหรือห่างกันหรือมีอุปสรรคเข้ามาในณตรงนี้นะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ นี่เป็นพลังงานของคุณและเขานะคะ เอาเป็นว่าคุณและเขานะคะ มีจิตใจที่ตรงกัน ก็คือตอนนี้ทุกข์ใจเสียใจ แล้วก็ต่างรอคอยซึ่งกันและกันค่ะ ค่ะ แล้วมาดูกันนะคะว่าคุณและเขาเนี่ยรักจริงหวังแต่งหรือเปล่า ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคเข้ามาขวางอย่างเงี้ย เขายังอยากที่จะอยู่กับคุณ อยากจะรักคุณ อยากจะแต่งงานกับคุณไหมนะนะคะ เพื่อนๆกลุ่มนี้ กลุ่มนี้เศร้าจัง พลังงานกลุ่มนี้เป็นอย่างไร Nine of Wands นะคะ 9 ถ้วย 7 ไม้เท้า Page of Wands Queen of Wands นะคะ พลังงานของเขานะคะ ที่ถามว่ารักจริงหวังแต่งกับคุณไหมนะคะ เขา รักคุณจริงๆนะคะ แล้วก็หวังที่จะ สร้างความสุขไปด้วยกันนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนช่วยเหลือ พร้อมที่จะฟันฝ่า ให้ผ่านอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะ โดยเขาเองนะคะจะพยายามจากสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อให้ อุปสรรคตรงนั้นเนี่ยมีความ อ่อนลง แล้วก็มองเห็นว่าเขาเนี่ยมีแรงกายแรงใจ มีความตั้งใจที่จะก้าวผ่าน ปัญหาหรืออะไรก็ช่างที่เข้ามาขัดขวางในเรื่องของความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ เขาจะก้าวไปยืนต่อหน้าคุณนะคะ แล้วก็ให้คุณเนี่ยค่ะภาคภูมิใจในความเป็นเขานะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาก็อยากจะมีคุณอยู่ข้างๆ โดยเขาเองนะคะ จะพยายามเป็นความสุขให้กับคุณได้อย่างแน่นอนค่ะ ก็ โรแมนติกมากนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่3ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจจะ ทักดูส่วนตัวก็ตอนนี้ก็เปิดรับนะคะ ลองอ่านรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ อะไรยังไงก็เอาใจช่วยนะคะ แล้วก็มาพบกันอีกทีในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ